สวัสดีครับ เช้าของวันศุกร์ครับที่อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับ บ้านในสวนหลังกระทัดรัด อันนี้นะครับบ้านของหลานครับ วันนี้เรามาเยี่ยมหลานที่จังหวัดนครราชสีมา หน้าบ้านนี้จะมีต้นขนุนครับ เพื่อหนุนนำให้ก้าวหน้านะครับ เข้ามาด้านในก็เป็นบรรยากาศของบ้านสวนนะครับ แต่บ้านหลังนี้ที่แตกต่างจากที่อื่นคือเป็นสวนส้มโอครับ ส่วนไม้ผลอื่นๆนะครับอาทิเช่นมะม่วง ก็ยังมีขึ้นนะครับ ปลูกแซมเอากันเอาไว้ครับ แล้วสวนส้มโอเป็นอย่างไรผลผลิตนะครับ เรามาดูกันครับผมสภาพสวนส้มโอนะครับจะเป็นร่องนะครับ ปลูกต้นส้มโอสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีร่องน้ำนะครับ ส้มโอก็จะมีการใส่ถุงห่อเพื่อป้องกันไม่ให้มีแมลงวันทองมาเจาะผิวนะครับ สีของถุงที่เอามาห่อก็จะเป็นตัวบอกครับว่าเก็บรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับ อย่างนี้ต้นนี้นะครับ นี่ถุงสีฟ้านะครับ บางต้นก็จะเป็นถุงสีขาวครับ ก็แสดงว่าลูกส้มโอจะสุกไม่พร้อมกันนะครับ อย่างรุ่นนี้เก็บสีฟ้าสีขาวก็ปล่อยเอาไว้ก่อน พอครบอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเก็บสีขาวตามกันไปแบบนี้ครับ อย่างต้นนี้มีทั้งสีฟ้าและก็สีขาวนะครับ ก็แสดงบ่งบอกถึงว่าออกลูกออกผลไม่เท่ากันนะครับ มาถ่ายด้านล่างของต้นต้นไม่สูงแล้วครับ ส้มโอแต่ว่าให้ผลผลิตดกมากเลยนะครับ เราให้ท่านดูนี่เราไม่ได้พาท่านมาเก็บส้มโอนะครับ เพราะเราเก็บไม่เป็นแน่นอน เราไม่รู้ว่าจะเก็บลูกไหนตอนไหน แต่เราจะพาท่านมาเก็บ นี่ครับ มันขึ้นแซมอยู่ในสวนส้มโอครับนะครับ แล้วก็เม็ดแดงแล้วครับ ซึ่งเราจะต้องรีบเก็บก่อนที่มันจะแห้งเหี่ยวนะครับ มาเก็บพริกขี้หนูกันครับผมแม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู ต้นใหญ่มากครับ แล้วก็ลูกดกมากด้วยนะครับ เม็ดพริกทั้งเขียวทั้งแดงเลยครับ มาครับ เรามาช่วยกันเก็บพริกนะครับนะครับ เราต้องหากรรไกรแล้วมั้งครับเนี่ยนะครับนะเอาครับ แล้วเดี๋ยวเราเก็บได้เท่าไหร่เราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เก็บ ได้นิดหน่อยแล้วครับเริ่มเก็บ มาครับ มาช่วยกันเก็บครับผม นะเยอะแยะไปหมดต้องใช้ตัดเอาละครับ ใช้กรรไกรบรรจงตัดเอา วันนี้จะเก็บหมดต้นไหมล่ะครับ เวลาไปซื้อเขาอย่าบ่นว่าพริกแพงนะครับขั้นตอนเก็บยากมากเลยนะ นี่ครับผม นะ นั่งเก็บเพลินไปเลยครับ ตรงนี้อยู่กิ่งต่ำๆครับก็นั่งเก็บ ช่วงไหนมันสูงก็ยืนเขย่งเก็บครับผม นี่นะครับ ผลผลิตจาก สวนส้มนะครับ ขึ้นแทรกมาครับแต่ได้ปุ๋ยจากการให้ปุ๋ยส้มโอก็เลย ดกมาก ครับเก็บแต่เม็ดแดงๆ เอาหมดแล้วครับตอนนี้ นะครับได้เท่านี้แหละครับ ใช้เวลาไป40นาทีเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ